five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้เอาบทความของ Josh Wellman ชื่อ eight lessons people learn too late in life นะฮะแปดบทเรียนที่คน เอ่อใช้คำว่าเรียนรู้สายเกินไปในชีวิตนะครับ ข้อที่หนึ่งนะฮะ คนสำคัญในชีวิตของคุณเนี่ยจะมาแล้วก็ไป มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ กระบวนการในการ ยอมรับเรื่องนี้ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ที่คุณยอมรับเรื่องนี้ได้เนี่ยชีวิตคุณจะมีความสงบสุขมากขึ้นเท่านั้น ข้อที่สองนะฮะเขาบอกว่า บางทีเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจคำว่าเสียใจเราก็ต้องให้คนเราเนี่ย ผ่านประสบการณ์แย่ๆบ้าง โดยเฉพาะคนรอบตัวที่เรารัก เพื่อให้เขามีความสุขจริงๆได้ คนที่ไม่เข้าใจกระบวนการการเสียใจ จะไม่สามารถเข้าใจความสุขได้เช่นกันนะครับ ข้อที่สามเขาบอกว่า your diet isn't just what you eat นี่ผมชอบนะคือเขาบอกว่า คำว่าเวลา diet คือสิ่งที่เราเราเราจะเข้าใจ diet คือสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปคือการกินใช่ไหมแต่จริงๆเขาบอกว่า your diet เนี่ยไม่ใช่แค่การกินเท่านั้นนะ เมื่อคุณอายุมากขึ้นคุณจะรู้ว่า คำว่า your diet เนี่ยนะมันจะเป็นตั้งแต่สิ่งที่คุณดู สิ่งที่คุณอ่าน คนที่คุณตามนะครับ คนที่คุณใช้เวลาด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะมีสุขภาพจิตที่ดีนะฮะ เหมือนกับการกินเลย คือคุณต้องไม่กินจังฟู้ดถ้าคุณต้องการจะมีสุขภาพจิตที่ดี คุณก็ต้องไม่เสพของจังทั้งหมดทั้งมวลนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งที่คุณอ่าน หรือสิ่งที่คุณดู ข้อที่สี่ อย่าให้การปฏิเสธหรือการถูกปฏิเสธ กลายเป็น self rejection self rejection การไม่ยอมรับตัวเองนะอย่าให้การปฏิเสธในชีวิตของเรา เราถูกปฏิเสธจาก จากคนจากงานจากอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะอย่าให้มันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น self rejection คือการไม่ยอมรับตัวเอง เป็นการด้อยค่าตัวเอง ข้อที่ห้า ชีวิต และอนาคตของเราไม่ได้เป็นความรับผิดชอบของใครเลย นอกจากเราเอง เราจะโทษสิ่งรอบตัวแค่ไหนก็ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยชีวิตของเรา เป็นความรับผิดชอบของเราเองจริงๆ นะครับ คนจำนวนมากเนี่ยใช้ชีวิตผ่านไปหลายสิบปีเราก็ก่นด่าสิ่งรอบข้างมากมายนะฮะโดยที่ไม่ลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตของตัวเอง ข้อที่หก คุณภาพ อยู่เหนือปริมาณ นะครับยกตัวอย่างเช่นเพื่อนไม่ต้องมีเยอะก็ได้ แต่ขอให้คุณภาพดี ประสบการณ์นะครับ ไม่ต้องมีเยอะก็ได้ แต่ขอให้ประสบการณ์นั้นคุณภาพดีนะครับ มนุษย์เราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในจำนวนชั่วโมงที่มีที่เราหายใจอยู่นะฮะแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราจดจำได้ต่างหากเพราะฉะนั้นคุณภาพจะอยู่เหนือปริมาณนะครับ ข้อที่เจ็ด ความคิดที่จะมีชีวิตแบบเทพนิยาย นะครับเช่นนะฮะ จะต้องแต่งงานแบบนี้จะต้องนู่นต้องนี่นะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าชีวิตมันต้องเป็นแบบนี้อายุเท่านี้ก็ต้องแต่งงานอายุเท่านี้ก็ต้องมีบ้านอายุเท่านี้ก็ต้องมีของแพงๆอายุเท่านี้ก็จะต้องมีไอ้นู่นไอ้นี่นะฮะเขาบอกว่าชีวิตที่เรา มุ่งหวังว่ามันจะเป็นแบบเทพนิยายเนี่ย จะ นำมาซึ่งความทุกข์ให้กับคุณและข้อสุดท้ายนะครับนอกจาก อนาคตของคุณจะเป็นความรับผิดชอบของคุณแล้วเนี่ยความสนุกสนานและความสุขในชีวิตก็เป็นความรับผิดชอบของตัวคุณเองเช่นกันคุณเลือกได้ว่าคุณจะสนุกหรือจะไม่สนุกกับชีวิต นะครับสถานการณ์ข้างนอกเป็นสิ่งที่คุณอาจจะควบคุมไม่ได้แต่ความรู้สึกต่อสถานการณ์นั้นเป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้นะครับทวนกันเร็วๆนะครับแปดข้อ เอ่อบทเรียนของชีวิตอันที่หนึ่งนะครับคนสำคัญในชีวิตคุณจะมาแล้วก็ไปมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับอันที่สองบางทีเราต้องรู้สึกเศร้าก่อนจะมีความสุขได้ อันที่สามคำว่าไดเอทไม่ใช่แค่ของกินอย่างเดียวแต่หมายถึงทุกอย่างที่คุณเสพไม่ว่าจะเป็นของที่คุณอ่านเพื่อนที่คุณคบนะครับสิ่งที่คุณดูนะครับเหมือนของกินอย่าเสพของจังเยอะจนเกินไป ข้อที่สี่อย่าให้การถูกปฏิเสธจากคนอื่น กลายเป็นการที่เรา ปฏิเสธตัวเองหรือด้อยค่าตัวเอง อันที่ห้านะครับ อนาคตของคุณเป็นความรับผิดชอบของคุณแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น อันที่หก คุณภาพอยู่เหนือปริมาณเสมอไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนต่างๆนานาเหล่านี้ เจ็ดการที่คุณต้องการจะมีชีวิตเหมือนเทพนิยายเนี่ยบางทีจะทำให้คุณไม่มีความสุขนะครับอันที่แปด เช่นเดียวกับ อนาคตของคุณเนี่ยความสนุกสนานในชีวิตของคุณก็เป็นความรับผิดชอบของคุณเช่นกันเราเลือกได้ว่าเราจะมีชีวิตที่สนุกมีความสุขหรือไม่มี ขอบคุณที่ติดตามนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที